สวัสดีค่ะ วันนี้ปาพามารีวิวนะคะ โรงแรม บี ทู นะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื่องจากมาทำธุระ ก็เลยแวะมาพักที่โรงแรม บี ทู นะคะ ปกติแล้วเราจะพักกันอีกโรงแรมหนึ่งใกล้ๆก็คือ Hop Inn แต่วันนี้เราย้ายมาอยู่ที่ บี ทู เพราะว่าเรามองจากคราวที่แล้วว่า อุ๊ย โรงแรมมันเหมือนจะดูสวยดีในราคาเท่ากันนะคะ ประมาณ หกร้อย นิดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าห้องที่โรงแรม บี ทู เป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาในห้องแล้วนะคะ โซนแรกก็คือจะเจอโซนเตียงนอน เตียงนอนนะคะ ก็เป็นเราเลือกเตียงคู่นะคะ คือเตียงใหญ่ หมอนข้างคือเอามาเองไปเอาไปด้วยทุกทริปนะคะ เพราะว่าติดหมอนข้างนะคะ ก็เตียงนอนนะคะ แล้วก็มีโคมไฟ แล้วก็มีรูปภาพ จริงๆแล้วโรงแรมเนี้ยแต่งตกแต่งก็คือค่อนข้างดีนะ ในราคา หกร้อย บาท แต่คือทำดูสะอาด แล้วก็ดูสวยด้วยนะคะ แล้วก็ห้องก็ใช้ได้กว้างประมาณนึงเหมือนกัน เข้ามาเลยนะคะ พอเข้ามาหลังจากเจอเตียงนอนแล้วนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะคะ แล้วก็มีทีวี ทีวีก็เป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว เป็นจอแบนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าโรงแรมเนี้ยค่ะ ก็คือดูเนี่ยเห็นปะ ทำสวยเหมือนกันนะ มีแบบว่ากรุเป็นไม้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พื้นก็คือดูแบบอบอุ่นเหมือนกัน ดูสะอาดดีนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างให้นะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ตามมาตามมา บอกว่าโต๊ะแต่งหน้าเนี้ยก็คือมีน้ำให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แช่ให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปแช่เอง มีน้ำให้สองขวด มีแก้วสองใบนะคะ มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็มี <laughs> อ๋อ บุ๊ทเป็นคนถ่าย แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ในตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้มีอะไรเลย เออ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราจะเข้ามาข้างในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่กว้างเหมือนกันนะ แบบว่าไม่ใช่ขี้ๆนะคะ เชิญค่ะ เชิญเข้ามาก็จะเจอกับอ่าง อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีชักโครกนะคะ แล้วก็มีแบบว่า amenity ให้ก็เป็นแบบเอ่อ shower cap นะคะ แล้วก็ cotton bud มี sanitary bag นะคะ แล้วก็พวกอันนี้เล็กๆก็คือเซตอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีสบู่ให้ก้อนเล็กๆก้อนนึง แล้วก็เข้ามาข้างในอีกนิดนึงนะคะ จะเจอกับเอ่อในส่วนของ shower เข้ามาเลย shower ก็มีน้ำอุ่นให้นะคะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มี shower ให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือนี่ทั้งหมดของ บี ทู ที่โรงแรมนี้ก็คือไม่ได้มีอาหารเช้านะคะ ก็เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างน่ารักนะสำหรับป้าก็คือในราคา หกร้อย แต่คือทำดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ทำดูค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือยังมีผ้าขนหนูให้ด้วย แล้วก็มีผ้าเช็ดผมให้ด้วยนะคะ อันนี้น้ำเราเองนะคะ ฝากไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาพิษณุโลกนะคะ แล้วก็อยากมาพักโรงแรมที่ราคาไม่แพงอะค่ะ ก็คือ บี ทู เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะว่าดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็คิดว่าโอ้นอนสบายกว่า Hop Inn ละกันอะไรเงี้ย เพราะว่า Hop Inn อ่ะ อันนั้นก็จะเป็นโรงแรมที่เหมือนกันทุกที่นะคะ อันนี้ก็คือมีเพิ่มการตกแต่งขึ้นมานิดนึง เราคิดว่าแบบที่นี่น่ารักดีนะคะ ฝากไว้นะคะ ถ้าใครจะมาพิษณุโลกหรือว่าไปจังหวัดอื่นๆน่ะ บี ทู ก็ยังมีสาขาอยู่ที่อื่นๆด้วยในราคาไม่แพงเลย ไม่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ที่เราจองเราจองมาประมาณ หกร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาพักที่ บี ทู ได้นะคะ มีหลายจังหวัด มีหลายสาขาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ปาต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ แล้วดูว่า FATFAT จะพาไปดูอะไรอีกนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย